ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พวกเราจะมาถ่ายต่อที่
อืม เนี่ย เหยียบไปข้างหน้าหน่อย
น้ำตก นครนายกนะครับ
เนี่ยแสงไปฝั่งเนี้ยหน้านี้
สมบูรณ์มาก ไม่ได้มานานแล้วนะเนี่ย
อืมอืม
ใช่ไหม
อืมครับผม
บ้าเรื่องนี้ ก็ค่อยมาถ่ายต่อนะครับ
น้องปามลงน้ำไหมเล่นน้ำป่ะ
เล่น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 
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเกงเลย เนี่ยถอดกางเกงตัวนั้นออกใส่กางเกงขาสั้นตัวนี้ เล่นน้ำ ได้ยินแม่บอกไหมเนี่ย เนี่ยใส่ตัวนี้
ไปหนึ่ง ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็ถ่ายต่อนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวก็ถ่ายต่อนะครับไป